กโตโนโตโต
พี่ตะกอน
ฮะ
พี่ตะกอนพี่ตะกอน พี่ตะกอนคุณนายอยู่ไหนแมวอยากคุยกับคุณนายแมวอยากกลับมาอยู่ที่นี่ต่อ
นี่นางแมวแกแต่งงานกับไอ้เป๋ไปแล้วก็มาอยู่บ้านไอ้เป๋จะมาอยู่นี่ทำไมล่ะบ้าเปล่า
แมวอยากมาอยู่ที่นี่แมวไม่อยากอยู่กับพี่เป๋
ไปแล้วไปอยู่บ้านไอ้เป๋ไปผัวเมียต้องอยู่ด้วยกัน
นี่เหรอ กลับมากับฉันอย่างนี้
ยังไงแมวก็ไม่กลับพี่ตะกอนช่วยแมวด้วยนะ
พี่เป๋ครับใจเย็นนะครับเรื่องผัวเมียเนี่ยค่อยๆพูดค่อยๆจางก็ได้นะครับพี่
นี่เรื่องผมเนี่ยแกอย่ายุ่ง
เฮ้ยเขาพูดถูกป้าไปเคลียร์ก๋วยเตี๋ยว
บอกมาจะรถมอเตอร์ไซค์ฉันอยู่ไหน
แมวไม่บอกหรอกถ้าแมวบอกพี่เป๋ก็เอารถไปแข่งพี่เป๋อย่าไปเลยนะมันอันตรายนะ
ไม่บอกใช่ไหม จะบอกไหมบอกจะบอก ยัง นี่ จะบอกแล้วยัง
พี่เป๋ทำไมต้องทำร้ายผู้หญิงด้วยอะพี่
หรือแกจะเอา
เอาให้หัวหลุดเลยพี่เอ้ย
เฮ้ย จะบอกไม่บอก
ยังไงแมวก็ไม่บอก
ยังโอ้โห
ยังไง บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว
เฮ้ย
พี่เป๋อย่าไปเลยนะอย่าไปแข่งเลยถ้าเกิดพี่เป๋แข่งรถแล้วพี่เป๋ตายขึ้นมาแม่จะอยู่กับใคร
นี่แกแช่งกันเหรอ เอาเลย
ฮัลโหลจ้าน้องเอมี่อะจ้า จ้าจ้าจ้าพี่กำลังไปจ้า
พี่เป๋
เสียงหมาจ้า เอาโอเคจ้าจ้าพี่รักน้องเอมี่คนเดียวเดี๋ยวพี่รีบไปนะจ้าจ้าจ้า
พี่เป๋พี่เป๋อย่าไปพี่เป๋ พี่เป๋ทำไมทำกับแมวแบบนี้ ก่อนแต่งงานไหนบอกว่าจะรักแมวคนเดียวไง
ฉันไม่เคยรักแกเลยอีหน้าพวก ฉันแต่งงานกับแกฉันเห็นแกเป็นแค่ของเล่นเข้าใจไหม เฮ้ย
อย่าไปพี่เป๋อย่าไปพี่เป๋แมวรักพี่เป๋นะพี่เป๋อย่าไป
เกาะเป็นไอ้เลย
โอ้ย พี่สกุลอะเวอร์ไปหรือเปล่า
คนเราเนี่ยมันรู้หน้าไม่รู้ใจนะเว้ย ฮะ ก่อนแต่งเนี่ยมันเอาใจแกสารพัดดูแลแกทุกอย่าง อย่างที่ฉันพูดกับแกไง นี่ แต่งงานกันปั๊บความเกรงใจมันจะน้อยลง มันไม่สนใจแกแล้ว ฮะ คิดสิคิด
น้องแมวจ๊ะ คุณรักบอกน้องแมวแล้วใช่ไหมเรื่องที่พี่จะขอแต่งงานอะ
แมวรู้แล้ว พี่เป๋แต่ก่อนที่พี่เป๋จะมาขอแม่แต่งงานอะ แมวมีเรื่อง อะไรจะบอกพี่เป๋ก่อนอะ
พี่ก็มีอะไรจะบอกน้องแมวเหมือนกันนะจ๊ะ เรื่องงานแต่งของเราอะ น้องแมวรอไปก่อนเนาะ น้องแมวไม่โกรธพี่ใช่ไหม
อ๋อไม่โกรธแมวไม่โกรธพี่เป๋คือแมวก็คิดอยู่เหมือนกันว่ารออีกสัก 4-5 ปีนะค่อยคุยกันนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
สำเร็จสำเร็จ